สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับพบเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะครับผมมีเมนู อะไรเอ่ย
ต้มเอ้ย
<laughs> เอา
ช็อตอึ่งช็อตอึ่ง
อึ่งช็อตนะคุณผู้ชมรอมานานมากนะครับกว่าจะได้กินอึ่งช็อตนะ นนท์บอกว่าอยากกินมากเลยนะครับผมอึ่งเนาะวันนี้ก็หามาให้นนท์กินจนได้นะครับวันนี้มีอึ่งช็อตทั้งหมด11ตัวนะครับผมแล้วก็พร้อมน้ำจิ้มแจ่วเด็ดๆแซ่บๆ
ใช่ หามาจนได้นะพี่เกมอะ
หามาจนได้ครับผมแต่วันนี้เราเป็นอึ่งตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับผมอึ่งตัวเมียไม่มีนะครับผมเพราะว่าตัวเมียนั้น เก็บไว้ทีเด็ดนะครับผมเดี๋ยวเอาทำเมนูอื่นต่อไปนะครับผมวันนี้ขอจัด
อ๋อ
อึ่งตัวผู้
ช็อต
กินกับ อันนี้คือสุดยอดเลยนะคุณผู้ชม
ต้มแซ่บเหรอพี่เกม
ต้มแซ่บแล้วพร้อมกับน้ำจิ้มเด็ดมาครับผมจัดครับผม
ไม่รอแล้วจ้ะ
ไม่รอแล้วจัดช็อตแรก
โอ้ย โห
<laughs> เป็นไง อย่าสำลักนะ เก่งแล้วเก่งแล้วเป็นไง
โหแซ่บเลยอ่ะ อร่อยไหม
อร่อย
อืม
ถ้าใครฟันดีนะ กัดกินทั้งตัวได้เลยแต่สำหรับพี่อ่ะจัดฟันไง มา
ผมกัดได้อยู่
มาครับผมในนี้น้ำจิ้มแจ่วนะครับผม <laughs> เมนูที่นนท์อยากกินมานานมากนะฮะ
เมนูที่อยากกินมานาน
มาครับทุกคนนี่อึ่งตัวผู้ก็มันนะ
อร่อยไม่แพ้กันหรอก แต่ตัวมันมีไข่แค่นั้นแหละ
อ้วนอยู่ เปื่อยไหม
เปื่อยอยู่นะ แต่มันก็แข็งเลยกระดูกอ่ะ
ดูแข็ง ลุยครับผม แข็งก็คายออกนะครับคุณผู้ชมงั้นมันจะไปปักไอ้
ลำไส้
น้ำไส้เรานะครับผม
วาย โอ้โห เอาหัวออกแล้วไหม ไม่ออกละกินงี้แหละ
ไม่ต้องเด็ด
ฮะ
เด็ดทำไม ขาอ่อน เคยกินหรือยังขาอ่อนอ่ะ
เคยชอบด้วย
ฮะเคยกินแล้วเหรอ
ขา
ขาอ่อนไง
ก็เนี่ยขาอ่อน
อ๋อเหรอ
มุกอะไรฮะ
มุกปัก เหมาะขนาดเปื่อยๆเลยครับ
แหมสุดยอด
เปื่อยๆแต่กระดูกแข็ง
กระดูกมันแข็งอยู่แล้ว
อึ่งเผากระดูกแข็ง ก็อึ่งลาย อึ่งลายที่มันยางๆครับคุณผู้ชมมันนั้นกระดูกอ่อนแล้วก็ กินอร่อยนะ แต่ อึ่งเผาเนี่ยเขาอาศัยกินไข่มันไข่มันมันมากนะครับผมแต่กระดูกมันแข็ง
ใช่ มันคือ สุดยอดเมนู
อะ
ชวนเหรอ
นี่น้ำต้ม แซ่บๆ
พริกมาเป็นเม็ดเลยเนี่ย
ลูกโดดลูกโดด ข้างในยังไม่มีดินเลยคุณผู้ชมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีดินเลยครับผม อร่อยมากเลยหวานมาก
มันมาก
ใช่
สุดยอดจริงๆขนาดเลยหน้ามาแล้วพี่เกณฑ์ยังหามาได้ แม่แต่กว่าจะได้กินก็ อุปสรรคเยอะนะ
นาน นานนะ นานนะกว่าจะหามาได้ครับผม ช่วงนี้ฝนไม่ตกแล้วด้วยอ่ะคุณผู้ชม เอาวางดีๆนะแก้วเดี๋ยวตกไปข้างล่างนะ
อึ่งสัตว์ ขอขาก่อนแข็งมาก
มีเนื้ออยู่ขา
ดูก่อนไง
ดูก่อน มาครับคุณผู้ชม กะว่าจะไม่ได้กินแล้วครับผมสำหรับอึ่งช็อตเรานะฮะเขากินกันไปหมดแล้วนะครับผมหลายๆช่องหลายๆ เขาก็กินกันไปหมดแล้วเหลือเราเนี่ยแหละครับผมยังไม่ได้กินวันนี้ก็ได้กินกับเขาสักทีครับผมมาช้าเลย จนจะหมดฤดูการกินอึ่งแล้วนะครับ
มันหมดแล้วแหละ สำหรับผมผมชอบกินแบบว่า ปิ้งกับต้มแซ่บนี่แหละอร่อยมาก
รีบกินครับผม เดี๋ยวจะเหมือนเมื่อวานนะครับผมกินช้าฝนตกครับ เมื่อวาน ย่างจระเข้ทั้งตัวครับคุณผู้ชม กินกันนะฮะอยู่ดีๆแป๊บเดียวครับผมฝนมานะฮะไม่ได้กินดีเลย
ลมแรงแรง
เสียดายของมากเลย
จี๊ดจ๊าดมากเลย
จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด
โอ้เนื้อเปื่อยมากเลยพี่เกม
อึ่งไม่มีทรายเลยอ่ะ กินได้ทั้งตัวเลยคุณผู้ชม แต่ขออนุญาตคายกระดูกนะครับผม
กระดูกมันค่อนข้างแข็ง
ถึงจะไม่มีไข่แต่
แซ่บมากเลยต้มเองพี่เกม
ต้มเองสิครับผมใครจะมาต้มให้ล่ะครับ
แซ่บแซ่บ โอ้ย มีข้าวเนาะข้าวเหนียวจำเนาะ <laughs> แซ่บเวอร์
ขาตุ้ย แซ่บมากครับผม อันนี้ไม่ต้องจิ้มเลยคุณผู้ชม น้ำต้มแซ่บของเราอร่อยอยู่แล้ว
เด็ดเลยอ่ะ พออย่าสุดไหล
เดี๋ยวคนละ2ตัวมา ลุย
ไม่อยากให้หมดเลยอ่ะ อีกหลายหลายเดือนเลยนะก็จะได้กินอีกนะ
ได้กินอยู่ ยังมีอยู่ในตู้เดี๋ยวได้จั
อุ้ย
ดต้มไข่
มันหลงมาเหรอ
ลงมาตัวนึง
ใคร
มันนะ มันเหรอ
มันมาก
เหรอ ทีแรกกะจะไม่ให้เหลือลงมานะคุณผู้ชมเอาไว้กินต้มอึ่งอีกสักมื้อครับผมปิดท้าย กิน ต้มอึ่ง ปิดท้ายปี65นะครับผมอันนี้อึ่งช็อต
โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ มัน
ตอนที่อึ่งออกที่ผมไปจับนะครับผมนนท์ไม่ได้อยู่นนท์ไปโคราชนะครับอดนะฮะอยู่กับมิกมิกกินแบบสะใจเลยครับผม
ไปโคราช กลับมาได้กินหม้อสองหม้อเองผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาวางดีๆดิอันเนี้ยเอาวางเหมือนเดิมเนี่ย
มันไหลอ่ะ แปลกนะของอร่อยชอบหมดเร็วเลย เร็วมาก
ไม่น้อย ของอร่อยมักหมดเร็วเพราะว่ามันอร่อยเรากินไม่หยุด <laughs> นี่ อย่างเปื่อยอ่ะ
โอ้ยน้ำซุป
ใคร
ฮะ เอาตัวนี้เหรอเอาไปให้ตัวนี้
ทำไมอ่ะเอาตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไง
<laughs>
ให้ก็เอาสิ
มันตัวเท่ากันแหละ
เหรอ
เห็นไหม จับขึ้นมา
ดมจากกลิ่นแล้วตัวนี้น่าจะมีไข่
ไม่มีอ่ะ คุณผู้ชม มันไม่มีแมงเม่าไม่มีทรายเลยอ่ะ คืออร่อยมากเลย นี่ จุ่มเข้าไปเอาที่ไอ้จิ้มแจ่วเรา อันนี้
สุดจริง มันคือสุดยอดเมนูจริงอ่ะ
คนจัดฟันก็กินยากหน่อยคุณผู้ชม เคี้ยวบดแรงไม่ได้ครับผม
ติดฟันอ่ะ
มันติดฟัน หนังติดฟัน <laughs> แล้วก็ยางหลุดมา3 เส้นยังไม่ได้ไปใส่เลยครับผมเคี้ยวยาก
โอ้โห โอ้
นี่
ย
ขอนะตัวเนี้ยเดี๋ยวเอาคนละครึ่งดีกว่า
เอาเลย เอาเลย
มันไม่แฟร์ไง ไม่ได้แฟร์ อ้าวป่ะ เฮ้ยนึกว่าจะมีไข่
โอ้ไม่มีอ่ะ
มาครับคุณผู้ชม ตัวสุดท้ายท้ายสุดช็อตสุดท้ายแล้วครับผมสำหรับ ต้มอึ่งช็อตของเราในวันนี้ นี่ แบ่งคนละครึ่งกับนนท์
หมดเร็วเร็วอ่ะ จะรีบหมดไปไหนเนี่ย
หวานมาก เพราะอึ่งมันไม่มีนี่ ไม่มีดินไม่มีทรายเลย
ใช่
มันกินแบบได้ทั้งตัวเลยคุณผู้ชม ชื่นใจ ช็อตสุดท้ายหมดลงไปครับผม เอาให้หมด
ทวนไหม
หมด <laughs> แซ่บคักขนาดอะ
ตามด้วยขา
ขาสุดท้ายแล้วเอาให้หมด ได้กินแล้วสมใจยัง
สมใจ
แต่ยังไม่
ยังไม่สุด
สุด
ไม่มีใคร
เดี๋ยวมีไข่นะครับผมเมนูต่อไปนะคุณผู้ชมต้มอึ่งนะครับผมวันนี้จัดอึ่งช็อตไปก่อนประเดิมนะครับผม เอาให้หมดนะขานั่นโอ้โห
เล็ม
เล็มเล็มเล็มให้หมดเลย ของหากินยากนะครับผมตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม
หมดหน้ามันแล้ว
หมดหน้าแล้วนะครับผม อันนี้ใช้ความสามารถพิเศษไปหามานะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินอึ่งช็อตนะครับผมได้กินสักทีนะครับผมหลังจากที่เขากินกันไปหมดแล้วเรายังไม่ได้กินนะครับกะว่าปีนี้จะไม่ได้กินแล้วก็
สุดยอด
สุดท้ายก็ได้กินนะครับผม
ดูแบบว่าลังท้ายขบวนเลยปีนี้
ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ก็
ได้กินละ
กินแล้วก็สะใจนะครับต่อไปแล้วก็ ไม่หมดได้ไงหมดสิ
พอละ
หมด
เก็บท้องไว้กินอีกอย่างหนึ่งไง
หมดหมดหมดมันต้องหมดสิของเขาหมดตัวเองไม่หมดเลย
เอาได้หมดก็หมด
วางแก้วมันวางแก้วต้องมีสเต็ปในการวางแก้ว
โอ
นี้่
ยมันจะรั่วเอานะกะ
ไม่รั่วไม่รั่ว โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำจิ้มแบบขายไม่ดีเลยครับผมน้ำต้มแซ่บอร่อยใช่
น้ำซุปอร่อยมากเลยอะสุดยอด